เราสองคนได้ออกจากบ้านมา สิบสาม วันแล้วนะคะ เราได้ขับรถผ่านจังหวัดต่างๆ ไปกางเต็นท์ที่เกาะช้างจังหวัดตราด ระยอง นครนายก แล้วก็มาจบที่กาญจนบุรีค่ะ ได้ทำกับข้าวกินเอง ซื้อเขาบ้าง อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง มันคือรสชาติของชีวิตค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ เป็นวันสุดท้ายที่เจ๊จะเที่ยวกับครอบครัว มีแม่และน้องๆ แล้วเจ๊ก็จะเดินทางกลับวันพรุ่งนี้ค่ะ เริ่มคิดถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้ครอบครัวเจ๊มาพักผ่อนกันที่อนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ทนะคะ ที่นี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ที่พักสุดลูกหูลูกตา เป็นแพบ้านที่ยื่นไปในน้ำค่ะ เหมือนเรานอนในแพเลย แต่เจ๊ลองนอนแล้วนะคะ มันไม่โคลงเคงค่ะ หลับสบายดี ที่นี่ใหญ่โตมาก แล้วก็ทีมงานก็เยอะมาก เขาพร้อมจะช่วยเหลือเราในการขนของนะคะ แต่เจ๊ก็อยากจะขนเองค่ะ และเขามีรถเข็นสำหรับคนเฒ่าคนแก่ด้วย ก็ช่วยเข็นแม่ไปที่พักได้สบายๆเลย เจ๊ได้บ้านพักชื่อเรือนแพปลาแดงสองค่ะ คือที่นี่เขาตั้งชื่อห้องพักเป็นชื่อของปลาน้ำจืดค่ะ เจ๊ว่ามันน่ารักดีนะคะ ห้องใหญ่มากเลยค่ะ มองออกไปตรงระเบียง เราจะเห็นวิวที่สวยงามมาก น้ำใสน่าเล่นสุดๆเลยค่ะ แต่ละห้องนะคะก็สามารถเดินผ่านกันได้ ถ้าเรามาด้วยกันก็จะแบบสะดวกมากเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ได้มาด้วยกันเราก็สามารถปิดกั้นตรงระเบียงได้นะคะ เรามาดูภายในกันอีกรอบนึงค่ะ เตียงใหญ่มากค่ะ ห้องนี้รองรับได้หกคนเลยนะคะ เพราะว่ามีเตียงเสริมได้อีกนะคะ ภายในห้องมีทีวี ตู้เย็น ไดร์เป่าผม เครื่องต้มน้ำและกาแฟไว้ให้เลยนะคะ ถ้าเราหิวนะคะ เราก็ต้องเดินมาส่วนกลางค่ะ เจ๊ขอเรียกส่วนนี้ว่าเป็นโรงอาหารค่ะ เพราะมันกว้างใหญ่มากเหมือนโรงอาหารในมหาลัยเลยค่ะ รองรับคนได้หกร้อยคนค่ะ แต่เขาออกแบบดีนะคะ มีส่วนที่เราสามารถนั่งพื้นได้ นั่งมองปลาคาร์ฟในบ่อที่เขาเลี้ยงไว้ก็เพลินดีค่ะ หรือเราจะนั่งบนโต๊ะเก้าอี้แบบคนธรรมดาปกติก็มีนะคะ ในส่วนของสวนน้ำของเขาน่าเล่นมากเลยค่ะ มันมีหลากหลายนะคะ ให้เลือกเล่นมากมายเลย เหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัว มีเด็กๆ ผู้ใหญ่ก็สนุกได้นะคะ มีสไลเดอร์หลายไซส์เลยค่ะ เจ๊จะเล่นทุกอย่างที่เขามีนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเที่ยงนะคะ แดดแรงมากเลยก็จะไม่มีใครเล่นนะคะ เรากินข้าวกันก่อนค่ะ วันนี้เจ๊สั่งผัดกะเพราทะเลรวมค่ะ อร่อยมาก กินอิ่มแล้วนะคะ สักบ่ายสามกว่าๆเราก็ลงเล่นน้ำค่ะ โดยกระโดดลงจากหน้าที่พักเลยค่ะ แล้วก็ว่ายไปที่สวนน้ำเลยค่ะ และเราจะเล่นน้ำกันถึงบ่ายสี่ครึ่งนะคะ จะมีกิจกรรมที่สนุกมากคือล่องแพเปียกค่ะ
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
บอกได้เลยค่ะว่าถ้ามากาญจนบุรีนะคะ กิจกรรมนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ คือมันสนุกมากๆเลยอ่ะ เขาจะพาเราล่องไปบนผืนน้ำที่กว้างใหญ่มากๆ ไปชมพระอาทิตย์ตกเต็มๆ อยู่กับสายน้ำเย็นๆ ชุ่มฉ่ำเบิกบานใจมากค่ะ เล่นเสร็จก็หิวพอดีนะคะ อาบน้ำแล้วเราไปโรงอาหารกันค่ะ วันนี้พระอาทิตย์ส่องแสงสีทองสวยมากค่ะ เจ๊ก็เลยเดินเล่นเก็บภาพยามเย็นที่อนันตาริเวอร์ฮิลมาฝากค่ะ บรรยากาศเงียบสงบชิลดี ตรงทางเดินที่จะไปโรงอาหารนะคะ เราก็จะเจอบ่อปลาคาร์ฟค่ะ มันเยอะมากเลย แค่นั่งดูก็เพลินแล้วค่ะ เขาแยกเป็นสองบ่อนะคะ แยกเป็นบ่อสีเหลืองทองแล้วก็สีแดงค่ะ มันน่ารักเนาะ อาหารเย็นของที่นี่เป็นสไตล์บุฟเฟ่ต์นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ หลากหลายเมนูจุกๆเลยค่ะ Good morning ค่ะ วันนี้อากาศเย็นสดชื่นมากค่ะ เอาจริงๆเลยนะ เจ๊ชอบกางเต็นท์นอนมากกว่า แต่การมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็ทำให้เจ๊กับครอบครัวของเจ๊ไม่ต้องกังวลเรื่องที่นอน เรื่องการเตรียมอาหาร คือเขามีกิจกรรมให้เราพร้อมที่จะใช้เวลากับวันวันหนึ่ง เราก็แค่มีความสุขและใช้เวลากับครอบครัวของเราให้เต็มที่ ก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกดีค่ะ ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติเหมือนกัน กิจกรรมตอนเช้าของที่นี่นะคะ วันนี้เราก็จะไปกินบุฟเฟ่อาหารเช้ากัน เสร็จแล้วเจ๊ก็จะพายเรือคายัก เสร็จแล้วก็จะเล่นน้ำจน สิบโมง แล้วก็เก็บของเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงค่ะ บุฟเฟ่อาหารเช้าของที่นี่คือมีทุกอย่างจริงๆนะคะ มีขนมครก มีเกาเหลา มีโจ๊ก มีขนมปังไข่ดาว ออมเล็ต ไข่กระทะ สลัด ผักผลไม้ ข้าวราดแกง แล้วก็มีอีกมากมายค่ะ เรื่องเครื่องดื่มก็มีหมดเลยนะคะ กาแฟลาเต้ จะออริกาโน่ หรือจะเป็นน้ำเก๊กฮวย น้ำส้ม น้ำเปล่า มีหมดเลยค่ะ สุดยอดจริงๆ
อะไรคะ อ๋อเกาเหลา
อิ่มแล้วนะคะ เราก็ไปพายเรือคายักกันค่ะ บรรยากาศชิลมากเลยค่ะ เย็นสบาย มีคนพายให้ด้วยได้เวลาเก็บของเตรียมเช็คเอาท์แล้วค่ะ เป็นวันที่สนุกมากอีกหนึ่งวันของเจค่ะ วันนี้เราจะขับรถกลับไปนะคะ ค่ำไหนนอนนั่นค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ